โอ้ยไปเลยเด้ตื่นเต้นได้ฮะนี่อุ้ยมือเสาเร็วๆอุ้ยเดี๋ยวนะจังหวะดึงก่อนจังหวะดึงอู้อู้เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
โอ้ยปลาคอน้อย
พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ยใส่ไปรุ่นใส่ไปรุ่นเฮ้ยปลาดุกปลาดุกเฮ้ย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 โอ้ยมือกล้องตกเอาเขาเนี่ยเอาเขาเนี่ยมันสิตกน้ำมันสิตกน้ำโอ้ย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 
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยตาย
โอ้
มันก็ไป
ตาย
ยโอ้ยโอ้
แกล้งมันก็ไปแกล้งคนแก่
ปิ่นเผาปิ่นเผา
โอ้แต่ว่าใส่ตัวหันนี่เนาะ
โอ้ย โอ้ยเอา
โอ้ตัวหันก็ใส่นี่เด้เนาะ
ไปกันครับ ไปกันไปกัน ตอนนี้เขาแยกกลุ่มออกมาครับเขาสิมาปักเบ็ด เพื่อสิล่อรุ่นกันครับ
พี่ลองดูหม้อข้าวนะพี่
ติดตามกันยาวๆฮะ
หม้อข้าวลองหม้อข้าว
โยจับหม้อข้าวด้วยครับ ไปเลยครับ
มันมีป่าอะไรมั้งพี่
เบิ่งวิวรอบๆครับ
โอ้โห
เอาติดตามกันไปยาวๆนี่ครับมันจะมีคลองมันมืด คือสีเดียวบ่เห็นดอกเนาะจังใด เดี๋ยวผมส่องไฟให้เบิ่งพี่น้อง
บอกว่าวันนี้เรามี
พี่น้องเห็นบ่
คนนะ
อะไรนะครับวันนี้เข้ามากับเด็กน้อยคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัว
ชื่อว่าคำสงครับ
โยชวาคำสงนะครับไปกันต่อครับเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักนะครับเด้อ
<laughs> น่ารักมาก
น่ารักมากว่าสั่นเป็นว่าไปกะฮักคือเป็นว่าแล้วครับ ไปติดตามกันยาวๆครับ เอาพี่น้องครับ
ถึงแค่นี้เอง
พออุปสรรคครับพออุปสรรค
ผมถ่ายด้วยนะ
ข้าเจ้าเฮ็ดทางไหมครับ ไปว่าได้น้องเขาว่าป่าหลายขนาดมหัน สิเป็นขึ้นราคาคุยแนวใดบุ เอาลองเบิงลองเบิง
เฮ้ยเฮ้ย ช้านะเอ้ยหยุดก่อน
ติดตามยาวไปครับ
ยังไม่นั่งเลย ยังไม่นั่งเลย
เอานั่งนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหลานจะลงรถ เดี๋ยวนะโออย่าเพิ่งนะ โอเค โยจะเดินโอเค เอาลองเบิงครับลองเบิงติดตามยาวไป เขาถึงหมายแล้วนะครับ ถึงหมายแล้วครับกับ2,000ครับสองหนุ่มสองหนุ่ม สองหนุ่มครับสองหนุ่ม สองหนุ่มหมอหนึ่งสดอีกหมอหนึ่งบ่สดโอ้สดทั้งคู่แล้วครับสดทั้งคู่ อุปกรณ์เขาครับอุปกรณ์เขา เฮ็ดได้กิน เอาเหนียวก็เอามาพร้อมเอา ไผสิว่าหยังกะสั่ง
นี่ครับ ผม เห็นนะครับนี่ครับ ขอดูหน้าหน่อยครับ
เอาลุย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 เอาโซ่อาวุธดูครับคนดีใส่
พอดีผมเป็น้คนภาคกลางครับเขาเป็นคนภาคอีสานผมก็พูดอีสานไม่ได้นะครับขอโทษนะครับ
เมื่อนี จัดไปจัดไปเขาจะว่าหยัง ลุยกันเลยครับลุยกันเลย เงียยังครับท่าน
เนี่ยขี่ไปเรียนมาเท่าไหร่ละ
ขี่เดียนมันฮะขี่เดียนพ้นขี่เดียนยังครับ
วันนี้นะครับ เราจะมา
ขี่เรียนหน้านี่แหล้วรักคิดว่าสั่น
ใส่ใส่เบิ่งกันนะครับเบิ่งกันนะ
พูดอีสาน
เขาเสียบแนวใดเด้อ
บ่อยนะครับขอโทษนะครับ
ตัวอยู่บ้านใดตัว
อยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ด
รู้สึกมันตก
ครับลืมบอกให้ฟัง
ที่ผมเห็นนี่นะครับ
อยู่นี่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
หัว นี่นะครับคนก๊อฟ
มีเทิงร้อยเอ็ดหนองบัวลำพู พิจิตรบอกให้อุตรดิตถ์
เขาวางในเกาะคนต่างถิ่นหากินแดนมังกร
ไผสิว่าหยัง
ไปชื่อว่าหยัง
เอาจัดไปยัยเสียของ
ฮึบ
เอาโซ่ลงกันนะ
โอ้ยปลาคอตอนนี้
เอามันวางสั่นบ่
นี่นะครับ
ปลาคอวะ
แล้วก็ตัวผม
เอาไปจัดไป
เอา มา
คุณนะ
ไปนำไปครับติดตามยาวๆไปครับ
โยนะ
โอ้ย
ไอ้กล่อง
ติดตามยาวๆติดตามยาวๆไป
โอ้ยกะสิเวียนตามมันนี่แหละเนาะ
เอาไปสิว่าหยังเอา
โอ้ย ตกน้ำเด้อเมียหายเด้
มีสองกล้องนะครับตัวกล้องอีกคนหนึ่งคือคนเด่นนะครับที่จะเรา
ขออนุญาตครับขออนุญาตเลย อย่าบอกเด้อปิ่นเผาลงน้ำ นั่นนั่นนั่น
เปิดจิ้วได้ถูกวะ
สิบ่หลอนก่อนติเนาะเฮ้ยจังได เอา
นี่คือตัวผมนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องเปิดไฟไว้ไหมรถอ่ะ
ผมชื่อว่าโยชวานะครับตัว
ปลาซิวบ่ลงนะ
เฮ้ยไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
กล้องของ คนเด่นคนนี้ครับ
ไม่ใครมีใครมาชนหรอกมั้ง
คนแป๊ปซี่นะครับตัวคนเด่นเลยครับ
นี่นะครับไม้ครับ ใส่เบ็ดหมูหมูเพิ่งซี่ใส่เบ็ดตัวเจ้าของบ่ครับ
พอดีเขาเป็น
มาโอ้เบ็ดหมูเป็นเลดวะทีโอ้ยธรรมศาสตร์เจ้าของใส่หมู
คนภาคอีสานครับเขาก็เลย ผมก็เลยพูดอีสานไม่ได้นะครับผมเป็นคนกลาง
เอา
กางเกงขาดบ่ะ
ผมต้องพูดกลาง
เอา ไผสิว่าหยังสูงขาดพัน
เว้ย
ผมก็เลยถามจาก
เอาตายตาย
ภาษาไทยท้องถิ่นนะครับ
เอา
เมียหายอีกแล้วบัด
เสียวมาใส่เงียบ่อย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมา
ว้าย
ปลาเยอะมากเลยครับ
อย่าออกมา
อย่าเด้
เห็นนะครับ
อปลายานเหมือนนี่
เอา
โอ้สระ
โอ้ยตาย
มองไม่เห็นนะครับ
กางเกงเอา
ตาย
ใส่ไป
พี่น้องเห็นไหมครับ นั่นละพานครับ เมื่อนี้เขาจะติดตามผลงานของเขานั่นละ ว่าสิเป็นแนวใด พานว่ามันไก่เลยว่าขี่รถไปเรื่อยๆว่าซั่น เอานำไปเบิ้งครับนำไปเบิ้ง ลองติดตามเบิ้งครับ สิถ่ายให้เบิ้งจัก 2-3 หลังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเห็นนกปะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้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 
นกพิราบครับนกพิราบนกพิราบ
โอ้ โอ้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 เห็นไหมพี่น้อง
น่าเห็นไหมนกพิราบครับ
โอ้โอ้โอ้ออกอีกแล้วออกอีกแล้วเอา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  เอาเอา
นกพิราบครับ
โอ้ยมันบ่เป็นนกพิราบครับคุณโยสวา
คุณอะไร
มันนกกระยางครับ
เขาฉี่กันนะครับ ท่านผู้ชมฉี่กัน ไม่ต้องเก็บ
มาครับมาเบิ่งน้ำกัน สีท้ายให้เบิ่งยัก2-3หลังเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเราก็สีมาเบิ่งตอนยามเลยเนาะ โอ้
ว้าวโอ้
โหกึบกับกึบกับเลย
มาเอาเงี้ยมาปอนแล้วนี่
เอาไปสิว่าหยังเอาอย่าปิ่นเผาเด้อ ทามันสั้นทามันสั้น เดี๋ยวผมสิปิ่นเผาเดี๋ยวสิกลับมาเบิ่งทั้งพี่อีก ลองเบิ่ง
โอ้ปลาซิวได้บ่หรอกเนาะ
เอา ไปสิว่าหยังกันปลาควายกินก่อน
ท่านผู้ชมนะครับทีมงานนะครับทีมงาน
เอา
มีคนหนึ่งนะครับไปปักเบ็ด
เห็นบ่พี่น้อง
นี่
เห็นอยู่บ่
เรามากับทีมงานนะครับ นี่ครับ
จำด้วยนะ
นี่ครับทีมงานคนหนึ่ง
ลืมนะ
เอาช่วยกันช่วยกัน
นี่ครับมีไส้เดือน โอ้เด็ดเลยนะ
ไปดิ
เหยื่อที่เด็ดนะครับอันนี้ก็เบ็ด
มื้อนี้หลานก็มาเล่นน้ำครับ หลานมาเล่นน้ำหลานก็อยากทายว่าสั้นเพิ่นว่า เพิ่นอยากซอยลุงเพิ่นเพิ่นว่าเด้50 50เด้อเพิ่นว่า
<laughs> ใช่ใช่50
โอ้ย
ต้องออกทีแล้ว
นะครับ 50 50ทีมงานนะครับสองคนนะครับทีมงาน
ไปสิว่าหยัง เอา สำนี้ครับติดตามเงาครับติดตามเงา
ยุงไม่มีเลยนะ ก็อาจจะมีนะครับไม่เห็นไม่กัดเพราะว่าเรา
สำนี้ก่อนครับบัดนี้สีพามาเบิ่งบัดยามที่เดียวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
มี
เพราะว่ามันมืดก็บ่ค่อยเห็นดอกแต่เบิ่งบัดมันปลาติดเบ็ดเอาก็แล้วกันเนาะ
เปลี่ยนชุดนะครับ บูท แล้วก็กางเกงยาวแล้วก็ ใส่เสื้อกันหนาวนะเนี่ย
อันนี้พัน
ดีตามตามตัว
ก็นี่นะครับ
อันนี้พันอันนี้ผู้ช่วยพัน
ผมไม่ผ่านครับ
เอาอันนี้ก็พานอันนี้
ผม ไม่ผ่าน
น้อยๆนี่ตัวอ่อนอัวพัน
ดินบ่กัน
ตัวอ่อนอัวพันเขาบ่ฮู้จักดอกอ่อนอัวแปลว่าหยัง
อ้วน
<laughs> ไม่ใช่อ้วน <laughs> อ่อนอัว
จำมั่ม จำมั่ม
ไม่ใช่ พี่น้องผู้ใดฮู้จักอ่อนอัว
คนวัวบ่
ตัวเงียบเบ็ด
เด็กน้อยเขาบ่ฮู้จัก
ไม่รู้จักพูดจริงๆไม่รู้จัก
หูบ่วางเด้ กวน
เด็กคนนี้มาเนี่ยอ่อนอัวซื่อๆดอกครับบ้านเขาเอิ้นกวนหนาดาง
อยากมาไง
เว้า ไปก็บ่ฮู้จัก
ผมไม่ใช่คนอีสานนะไงผมไม่เข้าใจอีสาน
บ่ฮู้จักครับ บ่ฮู้จักเอ้ยตาหักเด้เด็กน้อยผู้นี้เด็กตะปอก
สีขาวเด้อ
เอาติดตามยาวๆไปครับพอสำนีก่อนเนาะเดี๋ยวสิ มาทายบัตรยามอีกเทื่อนึงครับ พี่น้องเห็นบ่ งูกินหยังวะ งูกินป่าบ่ฮะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
พี่น้องนะครับตรงนั้นนะครับที่แสงไฟนะครับ
เห็นบ่ มันม่วนๆไหม
เห็นไหมครับขาวดำนะครับมันม้วนตัวกินไปนะครับในน้ำเลยนะครับเห็นไหมครับ
พี่น้องว่างูหยัง
โอ้โหสุดยอดนะครับวันนี้เรามาล่าปลานะครับแล้วเราเจองูกินปลาอันนี้พนักงานในคนนะครับคุณ
งู
สวัสดีครับผมนายพรานเจมส์ครับ
เจมส์ <laughs> เขาเป็นพนักงานครับเขาไม่ใช่นายพราน
มันเป็นบวกหน่อยๆบวกหน่อย
นายพรานคือคนนี้นะครับคนนี้ดิสองไฟ
ๆบวกหน่อยๆบวกหน่อยๆ
เอามานะ
ยังกินอยู่ครับยังกินอยู่บ่ฮู้ว่างูหยัง
มันกินปลา
นะครับ มันหมุนๆไหมกินปลาให้กินกบปุ่นี่
มันต้องฆ่าให้มันหยุดหายใจแล้วมันก็จะกิน
คิดว่ากินกบแล้วมันบิดๆไหมครับ
ไม่ใช่กิน
อ๋อมันม่วนๆไหมพี่น้องเบิ่ง
มีสองคำตอบนะครับ กบหรือปลาเนี่ยแหละ
อ๋อมันม่วนม่วน
ไอ้กู
ม่วนม่วนไหมครับพี่น้องโอ
ผมใส่บูทอย่าโง่
้ เป็นวัฒนจักรเนาะเอาไปสิว่าหยัง
นี่ไงไม้ เอาไม้ไปเขี่ยเอาไม้ไปเขี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็น
มีเชือกปะวะ
มันจะได้รู้ ดูงูนั่นน่ะเห็นปะงู
ไม่รู้มันกินอะไรอ่ะแต่ถามว่าเรากินมันได้ไหม
ไม่ได้
นะไม่รู้มันกินอะไรแต่ถามว่าเรากินมันได้ไหม ไปสิว่าหยังไปเบิ่งดู
เราไปเขี่ยดิ ลองไปเขี่ยดูเฮ้ยปลานั่นเนี่ยปลา
เอานะครับเอานะครับมาหอดเรามาหอดเรา เอา
หลังแรก
หลังแรกหลังแรกหลังแรกครับมาได้พัน
โอ้ยเดี๋ยวปลาดุกหน่อย
เดี๋ยว ขอเบิ่งช็อตเด็ดแนะนำหน่อยครับ
เอา
เดี๋ยว
นี่
มันสิตกมันสิตกมันตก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 
ปลาขี่ไก่เดียนใส่บ่งามปานใดวะกำลังดีวะ
ใส่ใส่ใส่
นี่
ใส่ดูนี่
นี่
เฮ้ย
นี่เห็นหนวดมัน
โอ้ยเดี๋ยว
กำลังงามเนาะ
เฮ้ยโทรศัพท์อย่าตกน้ำเด้อพี่น้องเห็นบ่เอาโยโย่ขึ้นมาโยโย่ขึ้นมา
โอ้สองนิ้ว อ่ะ
เอาไปสิว่าหยัง อู้หลังแรกนะ ผมมือจกเข้าไปดิ
หัวปลาดุกเด้
โอ้เขามันขึ้นน้ำก่อน อุ้ยมันคือก่อมินแท้หักงาไม่แห้งหักงาไม่แห้ง มันคอยอยู่งาไม่แห้งกัน นี่งาน้อยๆแม่ทั้งใต้แม่เออนั่นมาแล้วเดี๋ยวระวังระวัง
รุดเหรอพี่
เอา
มันมินแห้ง
ว่าแล้วมันคือมินแท้ โอ้ยหลังแรกก็หลุดแล้วเนาะ
เออ มันกินมินแห้ง
เอา
เฮาปลดเลยเนาะ
เออปลดเลยกดไปเลยโอ้ย
เอ้ย
ตายพอเป็นยังพอเป็นยัง
มันกินมิน
เอาไปต่อไป
หากบ่
โอ้ยหลุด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 พี่น้องใครอยู่เห็นตัวปลาอยู่
เห็นตัวปลาอยู่อ่ะ
เห็นอยู่ครับหลุด
ไงวะ
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาใส่งามอยู่
พองามๆเป็นเบ้าเนี่ยนะครับ
อยากก็ออก
รู้ได้ไงอ่ะ2 นิ้ว
มันไม่กล้าจับ
2 นิ้ว
มันจับไม่ได้มันเห็นแล้วหรอว่ามันหมิ่นตั้งแต่
มันมินไง
นี่แล้ว
พี่น้องเข้าใจว่ามันมินน่ะ
มัน
ภาษาไทยมันมินมันมิน
ไปไปเลย
โอ้ยตาย
กู้เราวะกู้เราวะ
มันกัดหมิ่นไง
ไปต่อไปต่อ
กู้เราวะ
หมิ่นแห้งก็เห็นแล้วว่าต้องรุดเนี่ย
กูเลยกูเลยมันมินมันมิน
ไม่ได้น้ำ
กี่เด้
ไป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 ไก่วะครับไก่วะ
ไปเถอะ
ไปกระบะไปก่อนเลยกระบะไปก่อนเลย ไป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 กระบะไปก่อนเลย โอ้ย มาใส่เบ็ดหรือปั่นออกรบเอาคือมาถ่าเนี่ยเอา ตาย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 
มันดึง มันดึง มันดึง
เดี๋ยว เบิ่งน้ำแน่เบิ่งน้ำแน่ใจมันหลุดอีกเด้อ โอ้สงสัยหลุดแล้วล่ะบ่มีตัวปลาพี่น้อง เห็นบ่ขั้นโกงคือหนึ่งอยู่หัน เอาขึ้นมา มันเหมือนกับสิบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลุดจ้อย ก็เป็นหยัง
ที่ว่าได้ลุ้นอยู่วะ
เอา
เฮ้ยมันมาของอันนี้ออกจนได้
มันเหมือดมันเหมือด
เบ็ดบ่คมดอก เออสิ
แม่นบ่มันเก่าแล้ว
มันต้องเปลี่ยนหมากแล้วก็ไปถามเจ้าอยู่บางเงิน
มันหลายปีแล้วมันหลายปีแล้ว
ติดบางหันติดปลาดุกว่าหันก็ยังบ่ถือ
มันเกาะคอยเอ้ยบ่แม่น มันเกาะหน่อยๆมา ไปต่อครับไปต่อไปต่อ ไป โอ้ยพานเหมือนจะเป็นสำบายขี่รถน้ำกลนกัน เอาใครชีว่าหยัง ติดตามยาวๆไปครับติดตามยาวๆไป ผ่านมาแล้วสองหลัง ถือตัวหนึ่งแต่บ่ได้ปลา อีกหลังหนึ่งดึง ไหนล่ะ
เห็นเบ็ดบ่
ใส่หาเบ็ดว่าพ่อบ่
อันบ่
คือจำมองบ่ได้ ลงไปเบิ่งก่อนน่ะแม่นบ่มีค่อยคนลงบ่ คือเป็นปองสวอยู่ เป็นปองสวอยู่บ่แม่นบ่ไปต่อสัน อะไรคือสว <laughs> พี่น้องเข้าใจคำว่าสวบ่ คนอีสานฮู้จักอยู่ดอกเนาะ คนไทยก็สิบ่ฮู้จักสวคือหยัง ว่าเพียงใดพันคือสิลงหม่องได้จังใด
นี่ของกอบตัวนี้เนาะ
เอาของกอบของอิหยังก็ลงรถ
ผมบอกของผมอยู่นี่
เอา ไปสัน โอ้มือกล่องวินแล้วล่ะ มันลงหม่องแล้วบัดนี้มันลงหม่องแล้ว
พี่
ฮะ
ไม่
เอาบ่เอาบ่
เอาแล้วเอาแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจังมามันอยู่นี่
อุ้ยเดี๋ยว ตื่นเต้นเด้เดี๋ยวดิเดี๋ยวตื่นเต้นเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิเกาะหลายปานไหนเนาะ
เดี๋ยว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 
เอาดิ
เดี๋ยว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  เอาพี่น้องเบิ่งกันว่า เบ็ดหมูไปเลดได้พี่น้องหมูไปเลดได้ตื่นเต้นได้ฮะนี่อุ้ยมือเสาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนะจังหวะดึงก่อนจังหวะดึงอู้อู้เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
โอ้ยปลาคอน้อย
พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ยใส่ไปรุ่นใส่ไปรุ่นเฮ้ยปลาดุกปลาดุกเฮ้ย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 โอ้ย
ปลาดุกปลาดุก เอ๊ะ
มือกล้องตกเอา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 เขาเนี่ยเอาเขาเนี่ยมันสิตกน้ำมันสิตกน้ำโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ไปแกล้งก็ไปแกล้งคนแก่
ปิ่นเผาปิ่นเผา
โอ้แต่ว่าใส่ตัวหันเนาะ
โอ้ย โอ้ยเอา
โอ้ตัวหันก็ใส่นี่เด้เนาะ
เอา
พี่เนาะ
บังเนี่ยโอ้ย โอ้ยคักคัก
ตัวหันก็ใส่นี่เด้เนาะ
โอ้
ที่มันหลุดไหม
ยโชว์กันครับโชว์ดูโชว์ดู
โอ้ปลาดุกไข่คือได
ปลาดุกงาม
งามเนาะ
โอ้ยปลาดุกลงพุ่งพี่น้อง
ปลาดุกไข่
พี่น้อง อ๋อปลาดุกไข่ป่ะ
เอา
เอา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 
เว้ยไม่น่าใส่บ่เอาเบ็ดเนี่ยน่ะ
เอา เจมถือเอาเบ็ดนะ
เบ็ดจังวะเบ็ดเสีย
โอ้ยตากล้องปิ่นเผา
เอา
โอ้ย
โอ้ยบางหันก็ใส่นี่แล้วมันหลุดบางหัน
เอาไปไป สามหลังได้หนึ่งถือว่าพันบ่พัน ได้อยู่ได้เนาะ
ไฟกับนี่เนาะ อันนั้นหลุด
สามหลังได้หนึ่ง
แล้วมันผ่านกรอบมันผ่านกรอบมาใส่ยังไงนี่
เอาเอาเอา
ผ่านกรอบคือเท่คือ
พอได้ปิ่งได้ย่างแล้ว
เอาออกนี่ผ่าน
โอ้ยตาย
โอ้ยผ่านกรอบมันเกี่ยงปลาคือได
ปิ่นเผาเอาขึ้นมาขึ้นมา
ผ่านกรอบใส่ไปจากหลังมันนี่
ไม่เป็นไร เอาเอา เอาเจ็บ
จะได้การเด็ดกับเที่ยง
โอ้ย สำบายข้างนอกผ่านเนาะ ไปสิว่าหยัง พี่น้องเบิ่งดูมัน ปลาดุกแต่ว่าปลาดุกมันเหนียวอยู่ดอก
ปลาดุกงามโอ้ยมาเสียดายตัวนั้นเนาะ
หนวดมันเหนียว
ก็เรื่องอะไรรุ่นนี้ละ แต่ว่า
เอาพี่น้อง อันนี้ก็ดึงอยู่พี่น้องดึงอยู่ดึงอยู่
โอ้ยหลุด
เดี๋ยว ฮะหลุดบ่ เอาพอเป็นหยังเอาขึ้นมา
คุณยังว่าหลุด
โอ้ยทำทาได้ลุ่นซิเนาะ โอ้ยตื่นเต้นวันเศร้าอยู่ บ่แม่นว่าตื่นเต้นได้ป่าได้พี่น้อง มืนล่องน้ำไหม โอ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่มันสั้นเด้นี่ เหี้ยเป็นตกน้ำเว้ย
ตกแล้ว
ตายตายตาย
โอ้ยมัน
บ่ได้แสดงเด้อ ปิ่นเผาอีหลี
ปวด โดดตับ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 นู่น ที่มันดีใจคือมาถึงเบ็ด
ได้ยินเสียงอยู่บ่พี่น้อง ไปต่อไปต่อคือส่งหมูไปเละแท้เดี๋ยวขอเบิ่งน้ำแน่
ก็ไม่ยอมปะ
ขอเบิ่งน้ำแน่พันบ่มันหลุดหรอวะ จังไดอย่าตกน้ำเด้อ เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ โอ้ยบ่มีหยังดอก
โอ้ย คือว่าคือ
ไอ
โอ้บ้านนี่
้แง่กับบ่หล่อนโอ้ยใส่เบ็ดตัวเจ้าของ บ่เป็นหยังไผสิว่าหยัง จังได คือบ่ดึงบ่
พอดึงบ่
เฮ้ย
แต่ว่าเบ็ดไม่ได้ว่า
เบ็ดหมูไปเลดบ่
เบ็ดเกิดสุดท้ายนี่ห้อยหนึ่งอะครับเห็นเหรอไปใส่เบ็ดจังเดียว
เอา
เห็น
หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา
โอ้ยห้อยพันกันเจ้าเลยมัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คือสิรู้ตัวคือ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้ยเอาบ่เป็นหยัง เอาพี่น้อง เบิดเอาบัดนี้
ไม่แล้วไม่แล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วโอ้ยเบิดแล้วเบิดแล้ว สรุปครับสรุป พานเพิ่น เบ็ดจากหลังเกาะ
เท่าไหร่ล่ะครับ
ถึง 10หลังบ่
ผ่านกรอบใส่ไปสองหลัง
เบ็ดประมาณ10หลัง12หลัง ได้ปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้อง
ปล่อย
ถือ2ตัวตัวหนึ่งมันหลุด ก็คือทายให้เบิ่งแหล้วเนาะ เอาไผสีว่าหยังมีได้มีบ่ได้เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งหน้าพาน มันเป็นน้ำสำบายโพดบ่เฮ้ยจังใดเพียพานหมอหนึ่ง ขี่รถได้พี่น้องเดี๋ยวนะยามเบ็ดดอ บ่เป็นมืออาชีพแขกรับเชิญมันนี่แขกรับเชิญ เอา ขอบคุณพี่น้อง พี่น้องติดตามรับชมตามรุ่นน้ำกันขอบคุณหลายๆครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับแป๊ปซี่ อีสานต่างถิ่นครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่องน้องใหม่เด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ